โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่ผมซีเคทนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับทุกคนก็เป็น EP แรกของ ผมเลยนะครับทุกคน ก็เป็นการกลับมาในรอบเกือบ1ปีนะครับทุกคนผมก็กลับมาเล่น OMG OMG ก็บ้าแล้วครับทุกคน One Punch Man The Strongest โอเคครับตอนนี้ก็เป็นวันที่2นะครับทุกคนพลังผมก็อยู่ที่ประมาณ 9,999 อันนี้ไม่ใช่นะครับผมก็กักพลังไว้ พลังจริงๆนะครับผมก็อยู่ประมาณที่ 50,000 นะครับทุกคน ก็อันดับ 18 นะครับทุกคน อันนี้ผมเก็บพลังไว้ก็ใส่กิกกี้ไปนะครับทุกคน ก็ใส่มันเลขสวยๆนะครับทุกคน ส่วนวันที่2เนี่ยครับทุกคนผมก็จะทำ ภารกิจอะไรมั่ง เพชรผมเหลือแค่100 เดียวเองครับทุกคน อ่ะ อันเนี้ยถ้าเราทำถึงวันที่2นะครับทำให้ถึงเวล34ทันเราก็จะเปิดตรงนี้เราก็จะได้พลังงานเพิ่มอีก60นะครับทุกคน แล้วก็ figure เนี่ยเราก็จะได้พลังงานกันถ้าเราทำเวลถึง35นะครับทุกคน อันนี้ผมไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับทุกคนมันเหลืออีกประมาณ มันขาดอีกประมาณ40นะครับทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่6นะ ผมเติมไปประมาณ60 บาทนะครับทุกคนเพิ่มนี้ ประมาณนี้ ก็เติมแพ็คเริ่มต้นไปครับทุกคน ส่วน PVP ผมตีไป10 ดาบนะครับทุกคนเราแค่เอาอันนี้พอนะครับทุกคน เราจะเอาตรง นี้เราจะเอากล่องทองนะครับเราต้องเก็บสะสมนะครับทุกคนไว้รอตัวใหม่นะ ก็สายฟรีประมาณหรือสายเติมน้อยอย่างเรานะครับทุกคนก็ประมาณ2 เดือนครึ่งถึงจะได้ SR บวกตัวหนึ่งนะครับทุกคนผมก็กะจะรอ Flash Return นะครับ ส่วนตัวตอนนี้ผมก็มีรักชายฟูบุกิแล้วก็จีนอสนะครับทุกคนแล้วก็บิทคิงแล้วก็ อีไอรอนเนี่ยผมยังใช้อยู่เลยครับทุกคนดิไออังนั่นแหละ ก็ผมไม่ได้เปิดตัวอะไรเพิ่มนะครับทุกคนผมเปิดไปแค่6นะครับทุกคนตรงนี้ อ่ะตรงนี้นี่นะครับสะสม story นะครับเราก็มาดูตรง story เราจะอัพเป็นแนวนอนไว้ก่อนนะครับทุกคนนี่ แถวบนนะครับเราก็จะอัพเป็นแนวนอนก่อนมันก็จะได้ทั้งทีมนะทุกคนมันจะคุ้มกว่านะ ส่วนทักษะเนี่ยเราก็จะอัพตรงนี้เป็นแค่2นะครับทุกคนแล้วเราก็จะอัพตรงนี้ เหมือนผมจะจำไม่ได้อย่างละ4หรืออย่าง7เนี่ยนะครับทุกคนแล้วก็เปิดตรงนี้นะครับทุกคน มันก็จะไปเปิดด่านตรงนี้พอดี ถ้าทุกคนทำตามถูกก็อาจจะเป็น top พลังเหมือนผม ส่วนค่าพลังงานเนี่ยผมจะซื้อประมาณ250นะครับทุกคนถึงซื้อถึงตอนนั้นหมดนะ ก็ผมแนะนำให้เพื่อนๆ ซื้อไอ้ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับทุกคนไหนวะตรงที่มัน จะอยู่ตรงนี้ อ้าวหายไปเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ซื้อให้ตรงนี้เก็บไว้นะครับทุกคนแต่ผมซื้อไม่ทันนะครับทุกคน มันเป็นเซิร์ฟผมเล่นตอนประมาณ วันที่12นะครับทุกคนตัวดำมันหมดพอดีวันนั้นผมก็เลยต้อง ทำใจซื้อตัวดำแทนไปนะครับทุกคน ถ้าผมซื้อตัวนั้นก็อาจจะเป็น top ได้นะแต่เสียดายจริงๆครับทุกคน อันนี้ผูกเมลผมยังไม่ได้ผูกนะครับทุกคนถ้าผูกมันจะได้ประมาณ250เพชรมันก็ซื้อพลังงานไม่พออยู่ดีถ้าผมจะดันขึ้นเบอร์25นะครับทุกคน ส่วน ตรงนี้ก็เราเล่นแบบยีนเนี่ยผมเล่นไปถึงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้จะไหวต่อไหม ก็เราเล่นให้ถึงอันแรกนะครับเรามันได้จะทะลวงได้นะครับทุกคน ทักษะขั้นพิเศษเนี่ยเราก็ฟาร์มตัวที่เราต้องการอัพดาวมาแล้วกันนะครับทุกคนผมก็ใช้พี่โตแบกไว้ก่อนช่วงแรกแล้ว ถ้ามีตัวแดงยังไงเราก็จะมาสุ่มอีกทีนะครับทุกคนส่วนกิวนะครับกิวตอนนี้ก็ ยังรับคนอยู่นิดนึงนะครับทุกคนกิวอ่ะ ตามนี้นะครับทุกคน Holy City นะครับอันนั้นแหละก็มาเข้ากันได้ทุกคนตอนนี้ผมก็เป็นรองกิวให้เพื่อนผมเป็น หัวหน้ากิวนะครับเซิร์ฟนี้ก็513นะครับทุกคน โอเคครับคลิปนี้ผมก็แบบมาละเอียดนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับขอบคุณที่รับตามชมครับผมสวัสดีครับ